ติดตามอยู่นี้ครับ โอ้ยลาก ยอดครับ โอ้ย โดนแล้วครับ นะครับ โอ้ย โอ้ยอม ข้างหลังครับนี่ครับ ไม่ตันไม่ตัน โอ้ดึงแล้วครับดึงโอ้ย โอ้สวยๆครับสวยครับ เจได้ครับ ฮะ
มันย่างคือของห้างของห้างตัว
สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หลังสวนนะครับ มาตามหาอินทรีกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลา 5:30อยู่นะครับเดี๋ยว เราขับรถ ไปที่จุดหมายกันนะครับที่ท่าเรือ วันนี้ลงเรือของไต๋ทัศน์นะครับ ไต๋ทัศน์ที่หลังสวนนะครับ วันนี้มากับ นาเชษนะครับแล้วก็นาวัดนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมบนเรือเลยครับ
ตะปูนนะตกสายตกตรง อย่าปานักอย่าปานักมือจับตะปูหน่อยเลยนี่จับสายตรงเลยตรงดินดำๆเนี่ยเออนี่จับตะปูหน่อย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้า เหยื่อเทพใช่ไหมจ้าเหยื่อเทพใช่ไหมจ้า โดนแล้วจ้าเหยื่อเทพจ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห แทกดีจัง มาแล้วครับมาแล้วครับ ใช้เครื่องจ้า เครื่องหรือเว้นเว้นจ้า
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
โอ้โห ไม่เว้นครับตอนนี้ไม่เว้นนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ อือหือ ไม่เว้นนะจ๊ะ
จ้า
เต็มปากเต็มคำจ้า
ขอ สักรูปสิ
โอ้โหเช้าเช้าจ้า เย้ เย้เช้าเช้าจ้า
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เย้เย้มาแล้วจ้า
เล็กนะ
เหยื่อเทพนะจ๊ะเหยื่อเทพจ้า เหยื่อเทพมาแล้วนะ จ๊ะเหยื่อจ้าเหยื่อเทพจ้า
สวยงามครับสวยงาม
เยอะแยะไม่ ใช่ไหมพี่ตั้ม มีรอยเพิ่มไหมไม่มี เป็นปลาดำแล้ว โดน โดนโดน ต้องไปถอยเรือแล้วต้องไป้ถอยเรือแล้ว
แล้วครับโอ ย
ไปถอยเรือแล้ว
ตัดไว้ตัดไว้
ไปถอยเรือแล้วถ้าโดนแบบนั้นต้องไปถอยเรือแล้ว
โอ้ โอ้ยย
ใจเย็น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 
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ใจเย็นใจเย็นออกยัง ออกยัง
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เหยื่อเทพมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเจ้านาย
เหยื่อดีครับเหยื่อดีครับ
ว้าว ของเขาดีจริงครับ
เว้น
ของเขาดีจริงครับ กินทะลุปากมาเลยครับ
เที่ยวกินดินะ
ของเขาดีจริงครับ
ว่าดอก
ของเขาดีครับ
ยอดครับ ยอดครับ
ของเขาดีครับ สมครับนี่ครับ เหยื่อเทพครับเหยื่อเทพ
วัดอีกทีวัดอีกทีเฮ้ย
โอ้ยา ลุดเหลา โดน
อุ้ย
โดน โดนตั้มโดน
ไป บังนี่บังนี่
เอา
รู้เร็ว
อะไรอ่ะหัวรุดเนอะ
ลุดกับวิญญาณมัน
ก็เป็นชุดด้วย
ทำไมมันหยุดไปย่ายอะหยุดไปแล้วสองตัวเลยอะ
เมื่อกี้มันกินสลุงเงือกเลย
ฮัลโหล
คือยังไงจ้ะ โดนวัดอีกทีอีกที อ๋อดูแล้ว โอ้ทีนี้
โอ้ยพี่ชื่อได้ครับ
เจ็ดโดนแล้วครับวันนี้จากที่อุ้ยไปสองตัว
ตั้มเร็ว
ตั้มมือสั่นแล้วครับ ตั้มมือสั่นแล้วครับเดี๋ยวว่าแต่พี่ตั้มเลยผมก็สั่นแล้ววันนี้ครับ
รู้เลย
ฮะ
ไม่นะ
อะไรครับ
อะไรครับหลุดครับ
อะไรครับเนี่ย ลง YouTube ด้วยนะครับ
อะไรครับหลุดครับ พกอะไรมาครับวันนี้ สองตัวติดครับหลุด
วัดซ่อนเนาะ ตรงไหนมีเลี่ยมมั้ง
โม่ทอนนั้นตัดช่องให้ผมทีน่ะ ถอนมาเดียวมัน
ได้
ถอนมาเดียว ถอนมาเดียวตัดช่องให้ผมทีน่ะ ดังเนี้ย
เมื่อกี้ออกซื้ออยู่
ตายยัง
ดังเนี้ย
ตายยังเขียด
ดังเนี้ย
ตายยังเขียด
อะไรเนี่ย โปรตั้มโปรเชตยังไงเนี่ย
ได้เยอะป่ะ
เดี๋ยวยุ่งกันเลยจริงเหรอ
ได้ยินแต่เสียงร้องเรียกร้องของรอกรำแควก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  แต่ไม่เห็นมีตัว
เมื่อที่ตึงเดียวนี่เมื่อกี้ ที่ขึ้นเรือแล้ว
พอที่มัน เที่ยวไม่โดนมั้งพี่
เชี่ยวไม่โดน เรารอรำหนังเปรี้ยวเนี่ยนะไม่โดน ป่านนี้ไปควงแหมมาแล้วเลย
เอาแล้วนั่น
โดนแล้ว โดนแล้วพอ
แกมือครับแกมือครับ รอบนี้ใหญ่รุดแล้วนะ
เฮ้ยนักเต็ม
หายไงแล้วก็ได้ ป่านนี้ไปควงแหมมาแล้วเลย
ปากลิ้นมาแล้วแม่
แม่มาครับ
แม่ปากลิ้นหมดแล้วแม่
โอ้สวยครับสวยครับ เขียนได้ครับ
เดี๋ยวไหม
ฮะ
ตาเดียวเหรอ
ติดตาเดียว
เดี๋ยวจ้ะ
โอเคครับขึ้นแล้วครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า พี่อินจ้า
ว้าว
จริงเหรอ กัดใช่ไหม
มีชากมีชาก มันเลียมันเลีย
เลียนะ
มันเลียมันเลียครับ มีเลียมีเลีย พอเลียปุ๊บถึงมันว่าอ๋อไม่ใช่เหยื่อเทพไม่กิน
โดนแล้วนะโดนแล้ว โดนแล้ว
มันมีคนเลย
ใช่ไหมไม่เถียงอ่ะ ถ้าไม่เถียงก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าแบบนั้นน่าจะเป็นปลาไหลแล้ว
จ้ะ
มาตามคำเรียกร้อง
ก็คือปลา มาเอามานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นไปคันมา
ใจร้ายจริง
เอาเว้ย เอาจริงนะโน่ เอาดึง เขาดึง
อยู่ตรงกลางอะ เย่ไปทำอยู่กลางอะ
ก็ตุ๊กแกเข้า
ส่งเส้ยนะ ชน
เที่ยงนี้ว่ากระแสปลายคันลึกๆมีไส้เว้ย
เป็นหรอ
มีสีอันเนี้ยมีไส้อะ ทำอะไรย่างมันคือของห้างของข้างตัว กระแถไม่ละกระแถปึ๊กปึ๊กไหม เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร
แฮริ่งครับ
อธิบายให้คนด้านซ้ายคนด้านขวาฟังที่ครับมันเป็นยังไงอาจารย์
ลองบอกขอบอกอาการได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับอาการ
ตึงมือนิดหน่อยครับ
ลุ้นครับลุ้น หลุดแล้วจะได้ตัวไหมครับ
ได้มาก ข้างหมดนั้นน่ะ
ว่าไงขวางไง ขวางไง ติดหางไง ติดหางมันติดข้างมาเลยอ่ะ
เยอะ
โอ้ my gosh โอ้ my gosh
อย่าให้ใจอย่าให้ใจ
อย่าหายใจอย่าหายใจ
กั้นใจไว้
Oh my gosh เอานี่
ใจนี้ก็ได้มาเรื่อยๆอย่าหยุดพัก
เยอะเยอะ เยอะ
ของเขาดีครับของเขาดีครับ
เยอะสุดยอดครับ
เด็ดนะครับเด็ดครับของเขาดีครับ
ว้าว
อะไรล่ะครับ ปลาเก๋าลิงหรือครับ ฮะ น่าจะเป็นปลาเก๋านะครับ หรือว่าอะไรก็เราก็
อ๋อไอ้ ทางเรื่อง
ฟิกุลเหรอ
มันถูกเยอะๆเลย
ฟิกุลใช่
มัน
กุลเหลืองอ่ะ
ถูกเยอะๆเลย
อ๋อติดขวางอ่ะ อันนี้ ทุกปลานะครับแดกทุกปลาครับ herring กินทุกปลาครับ ดีหมด
โดนแล้วครับนวัดโดนแล้วครับ
โอ้ยอม
นี่โยนมาเลย ข้างหลังโดนมากันมากันมา
ไปนั่งตรงนั้น
หลักนั่ง
โอ้ยโอ้ไม่น่าหรอกไม่น่าหรอก
โอ้ย
เย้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 ข้างหลังครับนี่ครับ
เห็นไหมครับติดความเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ทันไม่ทัน
โดนพร้อมๆกันเลยครับ
ราดเดี๋ยวลุดเลย
โอ้ย
ราดเดี๋ยวหลุดเลย
ได้ครับ โอ้ยลาบ
ปล่อยเฉยๆด้วนเลย สเต็ปร้อยไม่ทันได้ทำอะไรกันปาก มาครับมา เหยื่ออะไรครับ เหยื่ออะไรครับ เห็นไหมครับว่าเหยื่ออะไรครับ
แฮริ่งครับแฮริ่ง
ของเขาดีจริง
แฮร์รี่
ๆน้องใหม่ไฟแรง โอ้โหมาอีกแล้วครับหัวเรือมาอีกแล้วครับ
โอ้ย แฮร์รี่ครับ
น้องใหม่ไฟแรงครับ
พี่ตั้มโดนแล้วครับ โอ้ยโอ้ย
เอายกถ้อยเอาหลับว่าไง
ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ
รับลูกเลย เอา
ร้อนครับร้อน ร้อนครับ
ยก
โอ้
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อุ้ย เล่นน้ำ วัด
ตัวที่มันนะ
วัดวัด ไป อุ้ย เยอะอยู่ในน้ำเลย
โดนนะครับโดนนะฮะ
ลง
ตัวรอบลำนะครับกัปตัน นะครับ เอาโดนครับสะบัดครับสะบัดครับ
กระแทกเลยอย่างนี้ กระแทกอะไรอย่างนี้
โอ้
ฉลาดนะกระแทกอย่างเงี้ยคิดเนี่ย โอ้กระแทกอย่างนี้ฉลาดนะเนี่ย ถ้าวิ่งไม่กลัวนะเนี่ย ไอ้กระแทกนี่แหละกลัว
โดนนะครับ กัปตันนี่ครับ
เกี่ยวตรงนี้ดิ
มันขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยครับโอ้ ดูครับโอ้ ต่อไปครับตัวครับอีกตัว
ของเขาดีจริงๆของเขาดีจริงๆ เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ แฮริ่งครับเหยื่อเทพเหยื่อเทพ มาน้อมลูกมาเร็ว มาหันหน้าขึ้นมาอย่างนั้นแหละ ลูกมาหรือว่าเหลือท่อนหนึ่งลูก ทำไมมันหน่วงเบาอย่างเงี้ยลูกไม่กระดึกเลยเหลือท่อนเลยไง ฮะต้องขึ้นมาทั้งตัวเลยนะ
ครับ
เต็มปากเต็มคำ
เรียบร้อยครับ
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ เหยื่ออะไรครับ
แฮริ่งครับ
ของเขาดีจริงๆนะครับ
โอ้
เหยื่ออะไรครับของเขาดีครับยายยาย หน้าโรคไหลออกก้มทำนี่อยู่
พี่ทัศน์โดนแล้วครับ
พอไปคาบโดดวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
อะไรพี่ตั้ม
ตกใจ
เป็นไรพี่ตั้ม
ดูครับปลาอะไรครับ
กระโดดกระโดดเร็วกระโดดกระโดด เร็วกระโดด โดดเร็ว โดดเร็วโดดแล้ว โดด โดด
ปลาอะไรปลาอะไร
อีโต้เนี่ยโดด ไม่โดดแล้ว
โอ้ดึงแล้วครับดึงโอ้ย
โตมอนโตมอน ติดข้างนิดเดียวเอง ติดข้างตัว
มาแล้วมาแล้วตัวมอนครับ อืม
โอ้โห วนเข้ามาหาหลักเลย โอ้ย อะไรอะไปโต้นี่วะเอ้ยหลุดไปแล้วอะ
โอ้
บายบายบาย บาย
หลุดแล้วครับ
บายบายครับ
น้ำไปฝั่งนู้นลาไปฝั่งนู้น
ครับ
เฮ้ยกันรัก
โดนแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย เต็มปาก
นี่
ร้อน
ข้างเดียวกันหมดแล้วผมไม่ไปแล้ว
นักเที่ยว
เดี๋ยว
โ
ยกเองเที่ยวเองนักเองพ่อ
อ้โห
ไม่ยกก็มาทับ
สวยๆครับยก โชว์ สุดยอดครับโอ้ย เจียได้ครับ ยอดครับ นี่
ดีจ้า
จ้า
ได้ภาพครับได้ภาพ ของเขาดีใช่ไหมครับของเขาดีใช่ไหมครับ
เหยื่อดีครับเหยื่อเด็ดครับ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
แพริ่งครับแพริ่งครับ
ของเขาดีของเขาเด็ด
สอง
ตัวกำลังดีใช่ไหม เต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำครับ
ยอดครับ ยอดครับเหยื่อดีครับ
เต็มปากเต็มคำครับ แก้ตัวให้กูที แก้ตัวให้กูที ไปแก้มือทีครับ
อะไรก็ผมไม่เดิน
ไปแก้มือทีครับผมไม่เดินเดี๋ยวว่ารู้วะ
ผมไม่เดิน ล้ม ผมล้มแล้ว
ทีมอ๋อเราอยู่ไหนวะ ทีมซีน
ตัวมาเดียวเลย
ทีมซีนหรอ รู้นั่น
โอ้ยโอ้ยอย่าลุดหยุดทวนได้ทำเลยทำเลยทำเลย
ทีมซีนหรออย่าอะไรมันทีมตัวช่วยตาน่ะ ไม่ทำตัวช่วยตา
กัดเข้าฝั่งทางนี่
โอ้เอาตีไปตีไปตีเอาไป แหมลุดซะนะ
ได้
ตัวช่วยนี่
เบิ้ลอีกตัว
แก้มือที่แก้มือที่ พี่ตั้มแก้แค้นที่
เจ็ดลบตรงนั้นนะ
เอามาข้างบนก็ได้ดิ
โอ้ไม่ได้ปวดไส้
เจ็ดนั่งบนนี้ด้วย ขอพื้นที่ขอพื้นที่ ขอหลังเรตามไหม ตามตีวงแรงโอ้ กอดแรงโอ้
โอ้โดดบนเรือเลย ไปเลย ไปลงไป
เม่นตัวดี
อย่างเงี้ยนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันแค่ไหม
วิ่งขวานะอย่าวิ่งซ้าย
ตัวช่วยเว้ย
นี่นะ
นี่พลิกมาข้างล่างนี่ลองจับเก็บขึ้นแล้วพลิกมาไฟล่างนี่เต็มเลย เดินมาเดินมา มาเดี๋ยวเจอไฟล่าง ไปอยู่ที่กลาง ตัวไม่ใหญ่ๆพี่น้ำ
ติดเลย
ตัวใหญ่ ตัวช่วย
เต็มไหมตั้ม
ติดห้างเลย ไม่ทำ เม่นเดียว
เลยก็จ้ะ
ไม่เห็นนู้น ยังร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวชาร์จของมู่เมื่อกี้ป๊าเลย
ดับเครื่องเอาห้างขึ้นด้วย ไปเรา ดับเครื่องห้างขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมีไฟกันนะ
อุ้ยสวยเว้ย สวยเว้ย
โอ้ยโย่
ระวังระวัง
แมนเว้ยแนนเว้ย ข้อมาอย่างนั้นหลังวันแล้วเอาวะตัวนี้
ติดเต็มติดเต็มติดเต็ม
ใจนะ
ติดเต็ม เต็มติดเต็ม
ขอบคุณครับ
โชว์กล้องนะครับโชว์กล้องนะครับ
ขอบคุณครับ
โจกล้องนะโจกล้องนะโจเยื่อโจเยื่อ
เย้
ครับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับสุราษฎร์นะครับ ส่วน ใครสนใจ ที่จะลงเรือของไต๋ทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ฝากผลงานเหยื่อของไต๋ทัศน์ด้วยนะครับ แฮริ่งนะครับ ชื่อเหยื่อแฮริ่ง เดี๋ยวผมจะใส่รูปเหยื่อไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง ThaiExtremefishing ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ